ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันกับนิยายยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว โดยเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ จะเป็นเรื่องราวของตัวละครที่จะมีบทบาทในยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ในซีซั่นที่ 2 ที่กำลังจะมาในช่วงเดือนมกราคมนี้ด้วยนะครับ ชื่อของเขาก็คือจินเจอร์คามิวพ่อค้าทาสผู้แสนประหลาดนั่นเอง โดยเรื่องราวของจินเจอร์คามิวคุงจะเป็นเช่นไรนั้น ก็ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนไปติดตามรับชมรับฟังกันได้ภายในคลิปนี้เลยนะครับ
ซึ่งทั้งนิยายและหนังสือการ์ตูนนั้นมีลิขสิทธิ์ไทยด้วยนะครับ เป็นของ Animax Book สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือใกล้ๆบ้านของทุกคนเลยนะ จริงด้วย และก็มีแอนิเมชันของเรื่องนี้อยู่ในแอปพลิเคชัน Bilibili อย่าลืมสนับสนุนของลิขสิทธิ์กันนะ หากพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการเปิดเผยรายละเอียดบางส่วนของนิยายเรื่อง ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ หากไม่ประสงค์จะรับฟัง กรุณาปิดหูก่อนนะครับ
บท Prologue ก่อนพบพ่อค้าทาสพิสดาร เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในปราสาทของเมืองหลวงพานนำภายหลังจากที่โซมะได้ทำการควบรวมอมิโดเนียเข้ามาเป็นดินแดนของตนเอง และก่อตั้งอาณาจักรใหม่ที่มีชื่อว่าราชอาณาจักรฟรีโดเนีย ณ ห้องทานอาหารที่มีโซมะ ลีเชีย ไอชา คุณจูน่า และโรโรอาอมิโดเนียนั่งรับประทานอาหารอยู่ด้วยกันนั้น โซมะก็ได้บ่นออกมาว่า ฮ่า บุคลากรไม่พอจริงๆแฮะ หลังจากที่โซมะได้เอ่ยขึ้นมาเช่นนั้น ลีเชียก็ได้พูดขึ้นมาว่า นี่โรโรอา ข้าวติดอยู่แล้วนะ อ้าว จริงด้วยแฮะ ขอบคุณนะ พี่เชีย ลีเชียกลับเอื้อมมือไปหยิบข้าวที่ติดอยู่บริเวณมุมปากของโรโรอาและหยิบออกให้ ส่วนคุณจูน่าเองก็ยังคงยิ้มมองไอชาที่ยังกินไม่หยุด ท่านไอชา รับซุปมิโซะเพิ่มไหมคะ เซลีน่าได้เอ่ยถามขึ้นมากับไอชา รับค่ะ ท่านเซลีน่า ไอชายังคงตอบด้วยน้ำเสียงที่ดูมุ่งมั่น ท่านจูน่าคะ มีอาหารให้เติมด้วยนะคะ ทางด้านข้างของเซลีน่าที่เป็นหัวหน้า maid นั้น ก็มีสาวใช้ที่ใส่ชุด maid แต่กลับมีรูปร่างคล้ายๆดากอนนิวยืนอยู่ จูน่าได้หันไปยิ้มให้และตอบออกมาว่า <laughs> ไม่ต้องเกรงขนาดนั้นก็ได้นะคะ คุณคลาร่า ใช่แล้ว ณ ตรงห้องนั้นเองก็มีคลาร่ากับเซลีน่าที่คอยดูแลทั้ง5คนนี้อยู่ แต่ด้วยภาพที่เห็นตรงหน้า โซมะก็ได้แต่เอ่ยขึ้นมาอีกครั้งว่า นี่ทุกคนฟังที่ฉันพูดบ้างหรือเปล่าเนี่ย ดาริงฟังสิฟัง ตอบส่งๆแบบขอไปทีนี่นะ โซมะได้เอ่ยย้อนกลับไปยังโรโรอา ล้อเล่นนะฟังอยู่สิ บุคลากรไม่พอใช่ไหมล่ะ โรโรอาที่ตอบโซมะเช่นนั้น ก็ทำให้ลีเชียขมวดคิ้วขึ้นมาก่อนจะเอ่ยออกมาว่า ยังจะหาเพิ่มอีกเหรอ ฉันว่ามีบุคลากรค่อนข้างเข้มข้นอยู่ครบแล้วนะ ก็นะ ยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีน่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องการที่แตกต่างออกไปอีกนิดหน่อยน่ะ หมายความว่ายังไงเหรอ ลีเชียได้แต่เอียงคอสงสัยกับคำตอบของโซมะ ถึงจะไม่ใช่เรื่องที่น่าชื่นชมก็เถอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดแบ่งระดับของบุคลากรออกเป็น A B C D E แล้วก็แรง S นะ ที่อยากได้ตอนนี้น่ะ เป็นบุคลากรระดับประมาณ B กับ C น่ะ ประมาณว่าไม่ต้องมีเซนส์ทางด้านเศรษฐกิจที่ไม่ธรรมดาแบบโรโรอา แต่เป็นเจ้าหน้าที่ที่สามารถคำนวณเป็น และก็เขียนหนังสือได้ประมาณนั้นน่ะ โซมะได้อธิบายให้ลีเชียฟัง ลีเชียจึงได้เข้าใจว่าบุคลากรที่โซมะต้องการตอนนี้ เป็นบุคลากรที่มีความรู้ในด้านการคำนวณรวมถึงการเขียนอ่านตัวหนังสือ ซึ่งอัตราการเรียนรู้หนังสือของโลกนี้ก็ถือได้ว่าต่ำเตี้ยเรี่ยดินยิ่งนัก ถ้าอย่างนั้นดาลิงก็ไปจ้างพ่อค้าที่ค้าขายไม่ได้จนต้องปิดกิจการ ไม่ก็จ้างพวกคนที่มีสถานะเป็นทาสด้วยเหตุผลบางประการมาทำงานให้เป็นไงล่ะ ถึงแม้โรโรอาจะเสนอแทรกออกมาเช่นนั้น แต่โซมะกลับส่ายหัวแล้วตอบออกไปว่า ก็ตั้งใจจะทำแบบนั้นอยู่หรอกนะ แต่ว่าคนที่ดูจะมีความสามารถแบบนั้นน่ะ ตอนนี้ถูกชนชั้นขุนนางกับอัศวินดึงมาเป็นคนของตัวเองแล้วล่ะนะ แล้วก็ต้นเหตุก็คงเป็นที่ฉันด้วยแล้วนะ โซมะได้แต่เกาหัวแกรกๆลีเชียและทุกคนที่ยังฟังอยู่ได้แต่เอียงคอสงสัย ที่ว่าโซมะเป็นต้นเหตุน่ะ หมายความว่ายังไงเหรอ คือฉันเปลี่ยนวิธีการประเมินผลงานน่ะ จากนั้นโซมะก็ได้อธิบายให้พวกลีเชียกับโรอาฟังว่าตัวของเขานั้นได้ทำการเปลี่ยนนโยบายการประเมินผลงานของเหล่าบรรดาขุนนางและอัศวิน จากที่เหล่าขุนนางต้องทำการบริหารดินแดนของตนเอง หากมีดินแดนมากจะถูกเรียกว่าดยุค หากมีดินแดนน้อยจะถูกเรียกว่าบารอน และในส่วนของอัศวินที่ถูกประเมินว่าหากทำผลงานในการรบก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หากทำผิดกฎการรบหรือขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาก็จะถูกลดยศลดตำแหน่ง โซมะได้ทำการปรับเปลี่ยนการประเมินผลงานของทั้งขุนนางและอัศวิน ให้เป็นว่านอกจากแนวทางที่มีอยู่แล้วนั้น โซมะจะเพิ่มแนวทางการประเมินโดยการเพิ่มน้ำหนักในเรื่องส่วนของการบริหารดินแดนที่ตนเองรับผิดชอบอยู่ด้วย โดยการประเมินนั้นโซมะจะแอบให้หน่วยข่าวกรองที่ขึ้นตรงกับโซมะโดยตรง หรือก็คือหน่วยแมวดำนั้น ไปทำหน้าที่ในการเฝ้าจับตาดูเหล่าบรรดาขุนนางและอัศวิน ซึ่งจากคำสั่งนั้นเองทำให้เหล่าบรรดาขุนนางและอัศวินนั้นต่างพากันหาบุคลากรที่จะสามารถพูดอ่านและเขียนหนังสือรวมถึงคำนวณได้ ที่พวกตนจะสามารถไหว้วานให้ช่วยเหลือในการบริหารดินแดนได้มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากการประกาศเช่นนั้นขึ้น ก็ทำให้เกิดความวุ่นวายในแต่ละเมืองอย่างมาก เมื่อโซมะอธิบายถึงตรงนั้น คุณจูน่าก็ได้แตะนิ้วไปยังริมฝีปากของตนเอง ก่อนจะเอ่ยขึ้นมาว่า จะว่าไปแล้ว ท่านย่าก็เคยพูดเอาไว้ว่า ก่อนหน้านี้โกลาหลมากเลยนะคะ พวกขุนนางกับอัศวินต่างพากันเดินเร่ร่อนไปยังเมือง แล้วพูดแต่ว่า บุคลากร บุคลากร สภาพอย่างนั้นเหมือนกับเป็นวิญญาณเร่ร่อนกันอยู่พักหนึ่งเลยนะคะ หลังจากได้ฟังคำพูดของจูน่า โซมะก็ได้แต่คอตกพลางกล่าวไปว่า พูดตามตรงแล้ว ฉันเองก็คิดว่าอาจจะดูเร่งเกินไปนะ แต่ว่าถึงแม้จะทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้น แต่ตอนนี้เหล่าบรรดาขุนนางและอัศวินก็มีความต้องการบุคลากรที่มีความสามารถ ต่อให้เป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา แต่ถ้าหากสามารถเขียนอ่านและคำนวณได้ ก็จะถูกยกย่องยินดีต้อนรับราวกับเป็นนักปราชญ์เชียวนะ นอกจากนี้แล้วยังได้ยินมาว่า หากมีทาสโสเภณีหรือคนยากคนจนที่มีความสามารถในการเขียนและคำนวณได้แล้วก็ พวกเขาจะถูกไถ่ตัวและรับมาใช้งานทันทีเลยแล้วนะ คงจะเรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติใหญ่เลยละ จะใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ทำให้ระบบทาสมีก็เหมือนไม่มีได้หรือเปล่านะ อะ ดาลิง พอพูดถึงเรื่องทาสทำให้นึกขึ้นมาได้นะ ในช่วงเวลานั้นเองที่โรโรอาได้กำมือและทุบลงไปยังฝ่ามือของตัวเอง ก่อนจะเอ่ยขึ้นมาว่า ได้ข้อมูลมาจากเซบาสเตียนที่มาเปิดร้านกวางเงินสาขา2ที่นี่น่ะ ดูเหมือนว่าที่พานนำเนี่ยจะมีพ่อค้าทาสพิสดารอยู่ด้วยแล้วนะ บางทีอาจจะเป็นบุคลากรแบบที่ดาลิงชอบแล้วนะ ไว้คราวหน้าไปเดินในเมืองหลวงด้วยกันกับฉัน แล้วจะพาไปให้เจอเป็นยังไงล่ะ เมื่อโรโรอาเสนอออกมาเช่นนั้น ก็ได้มีเสียงแย้งขึ้นมาว่า บูบู แบบนั้นมันเป็นการเดทไม่ใช่เหรอคะ ขี้โกงค่ะ ไอชาแสดงสีหน้าไม่พอใจขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตามโรโรอาก็ยังส่ายมือไปมาพร้อมกล่าวออกมาว่า เท่าที่ได้ยินมาทุกคนนอกจากฉันเองก็เคยไปเดทกับดาลิงมาแล้วนี่นา ฉันเองก็มั่นแล้วด้วยอ่ะ อยากจะจูจีกับดาลิงขึ้นมาบ้างแล้วสิ แต่ว่าข้าเองก็เคยไปเป็นแค่คนคุ้มกันนะคะ ไม่ได้เดทค่ะ ไอชายังคงแย้งโรโรอาอย่างต่อเนื่อง โรโรอาที่เห็นสถานการณ์เป็นเช่นนั้น จึงได้เอ่ยออกมาว่า ถ้าเกิดอย่างนั้น พี่ไอก็ไปด้วยกันก็พอแล้วนี่นา ยังไงดาลิงก็ต้องมีคนคุ้มกันด้วย อะ ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นก็ไม่มีปัญหาค่ะ เมื่อถูกบอกว่าสามารถตามไปด้วยได้ ไอชาก็ยอมเลิกราไปโดยง่าย ในส่วนของลีเชียกับจูน่านั้น ดูเหมือนว่าจะทำหน้าประมาณว่า ครั้งนี้จะยอมให้โรอาแล้วกันนะ ดังนั้นจึงสรุปความได้ว่า โซมะ โรโรอาและคุณไอชา จะออกไปเดทหมู่ด้วยกันณเมืองหลวงพานนำ พลางให้โรโรอาพาไปพบเจอพ่อค้าทาสพิสดารที่อาจจะเป็นบุคลากรที่โซมะต้องการตัว เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเหตุการณ์ Prologue หรือเรื่องราวก่อนที่โซมะจะได้พบเจอกับพ่อค้าทาสพิสดารจินเจอร์คามิล โดยจากที่ทุกคนได้ฟังนะครับ จะเห็นได้ว่าภายหลังจากที่โซมะได้ทำการรวบรวมดินแดนเข้าด้วยกันแล้ว โซมะก็ยังได้ทำการปฏิวัติรูปแบบการประเมินเหล่าบรรดาขุนนางและอัศวิน เพื่อทำให้อัศวินหรือขุนนางบางคนที่ทอดทิ้งดินแดนของตนเองไม่ได้รับการดูแล หันกลับไปดูแลดินแดนของตนเองบ้าง ดังนั้นจึงทำให้อัศวินและขุนนางต่างพากันหาบุคลากรที่มีความสามารถในการบริหารดินแดน เพิ่มเข้าให้ตนเอง เพื่อส่งเสริมในการเลื่อนขั้นของตนเองอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ถือว่าเป็นการออกคำสั่งที่ทำให้บ้านเมืองเจริญขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ในส่วนของพ่อค้าทาสที่แสนประหลาดนั้น ตัวของเขาจะประหลาดอย่างไร และโซมะจะได้พบเจอกับจินเจอร์คามิลพ่อค้าทาสพิสดารคนนี้ในรูปแบบไหน ก็ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนไปติดตามรับชมรับฟังกันได้ในตอนต่อๆไปเลยนะครับ ในท้ายที่สุดนี้ผมก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยังอยู่กันถึงจุดๆนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุก Subscribe ที่ยังคงเป็นกำลังใจกันอยู่ด้วยสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่มาพูดคุยกันผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ไว้เรามาคุยกันอีกนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ บ๊ายบาย